พี่กดอันยังวะเนี่ย
แล้วผมต้องแนะนำตัวว่าอะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่บอกคนดู
อ๋อโอเค
โอเคนะพร้อมนะ อ่ะแล้วสำหรับผมกับนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมวันนี้เราจะมาแข่งสร้างกันอีกแล้วนะฮะแข่งสร้างครั้งที่2จากครั้งที่แล้วเราได้สร้างบ้านใต้ดินไปวันนี้เราอยู่กับจิมมี่นะครับผมน้องนายจากช่องนายฟิลใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านลอยฟ้ากันบนเกาะลอยฟ้าคิดว่าสร้างได้ปะ
ได้ได้อยู่ครับ
ได้อยู่กติกาก็ไม่มีอะไรมากก็สร้างให้เสร็จประมาณ30นาทีคิดว่าทันปะไม่น่าทัน30นาทีถึง1ชั่วโมงอะประมาณนี้เพราะว่าอันนี้พี่ก็ใช้เวลาประมาณนั้นเหมือนกันโอเคเราก็ต้องหาพื้นที่สร้างบ้านกันก่อนเคยแข่งสร้างเลยหรือปะ
ไม่เคยเลย
จับเวลาให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
ครั้งแรกประมาณ30นาทีกันให้มันกดดันไว้ก่อน <laughs> นับเลย
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอเค
โอเค
รอบที่แล้วแบบพี่สร้างแบบชิลจัดเลยกับพีมแล้วทีนี้เวลามันแบบไปไวมาก
อ๋อผมก็ได้ดูอยู่ต่อเวลากันอยู่นั่นแหละ
<laughs> ผ่านไปเท่าไหร่แล้ว เวลา
11 12 13แป๊บหนึ่งนับบล็อกอยู่
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ผ่านไป1 นาที 30 วิครับ
หนึ่งนาทีพี่ไม่ได้เริ่มเลยเลย
ตอนนี้ผมเพิ่งจะวางแพลตฟอร์ม
นายก็มีฝีมือในการสร้างอยู่ใช่ไหม
ไม่มี
เอ้ยใช่เหรอในช่องนี่ได้
มั่วๆไป
ทำคลิป <laughs> ส่วนใหญ่แล้วนายจะเป็นชอบสร้างแนวไหน
นายชอบชิวๆอ่ะชอบแนวธรรมชาติอะครับ
อ๋อแนวธรรมชาติ
ตอนนี้คือ <laughs> ยังไม่ได้ถึงบ้านเลย ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยเนี่ยโอ้โหเวลาผ่านไปตั้งเยอะละ
โอ้โหโคตรเล็กอะบ้านพี่
โอเคมาแล้วโอ้เสียเวลาฟรีเลยนะเนี่ย
มาแล้วนี่คือได้แล้วใช่ไหม
ไม่มาแล้วหมายถึงเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว
เมื่อกี้ไปด้านนอกมา
บ้านคนหรือบ้านหมาทำไมมันเตี้ยจังวะเนี่ยเอ้ยเล็กเกิน คนเข้าไม่ได้เลย อะยากจังยอมแพ้เลยผ่านไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้โห ปฏิบอกว่ายอมแพ้เนี่ยคือ <laughs> สร้างเวอร์แล้วใช่ไหม
ไอ้พี่ทุบทุบสร้างใหม่หลายรอบมากตอนเนี้ย
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
ทีแล้วเฉย
ผมยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่
17 นาที ครับ
<laughs> พี่มีแค่เกาะโล่งๆเลยตอนเนี้ย
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอองั้นพี่คิดออกแล้วคือสไตล์นี้แล้วกัน ชิลที่แปลว่าไม่ทัน
อย่าพูดได้ไหม
<laughs>
ตอนนี้คือตาไม่มองนาฬิกาเลยโอ้โหไม่ทันแล้วโอเครีบวางแบบอย่างน้อยต้องเป็นรูปเป็นร่างก่อน เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะเนี่ยให้กำลังใจหน่อย
พี่เป็นบ้านที่แบบไม่ใช่บ้านอะ
ผมก็ประมาณนั้นแหละเฮ้ยบ้านที่ไม่ใช่บ้านต้องเล่นเวอร์แน่เลย
เวอร์
เดี๋ยวนะเหลือเวลา12 นาที
ชิลๆป่ะ
ที่ผมยังทำบ้านไม่เสร็จเลย
เออเหมือนกันแหละ
ครับขอทำบ้านให้มันเสร็จก่อนได้ไหม
แต่ของพี่เล็กจัดอะ เล็กแบบเล็กจัดเลย โอ้วะ
How to สร้างยังไงให้ทันเดี๋ยวนี่มันบ้านใช่ไหมเนี่ย
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
โครงบ้านยังไม่เสร็จเลย
<laughs>
เฮ้ยพี่จะเสร็จแล้วเนี่ยใช่ไหม
ไม่ไม่เอาไม่ใช่ขยันตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นจริง ทำไม่ทัน
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์พี่เสร็จประมาณ40%
โอ้โหพี่นำผมแล้วน่ะ อุ้ย เหลือเวลา1 นาที 40
เฮ้ยเพิ่งผ่านไป30 นาทีแรกต่อหน่อยไหมต่อได้นะ
พี่ต้องต่ออยู่แล้ว
<laughs> ถ้าต่อนี่พี่ได้อีกหลังเลยนะ เอ้ยมันต้องมีเถาวัลย์หน่อยหรือเปล่า
อุ้ยหมดเวลาแล้ว
เพิ่มประมาณสัก10 นาทีอะ10 นาทีอ่ะ20เลย20เพิ่ม20ไปเลย
โอเคโอ้โหโอเค โอเคดีมากโอเคพี่รู้ไหมผมทุบออกหมดเลยโอเคผมต้องทันโอเคเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเวลาแล้วก็ทุบออกหมดเลยนะ
ต้องทันไม่ทันไม่ได้แล้ว
ถ้าอยากมีอีกสักเกาะหนึ่งอะยังไม่ได้ทำฟาร์มเลยวะไงดีวะเหลือเวลาเท่าไหร่
เหลือเวลา9 นาทีครึ่ง
ชิวๆป่ะเดี๋ยวต่ออีกสัก10 นาทีดีวะ
ผมได้หมด
โอเค
ยิ่งเป็นยิ่งเป็นกำไร
<laughs> เอาว่า
<laughs> พี่อย่ากดดันกันแบบนี้สิโอเค
<laughs> ก็ดันอะไรพี่ก็ตาของพี่
โอ้พี่พูดมันคือมันเพิ่มความกดดันนะเว้ย เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วแป๊บนึงผมต้องหยุดพูดแล้วแป๊บนึงไม่งั้นไม่ได้
<laughs> โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยพี่
เอาก็ให้กำลังใจกัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ก่อกวนแล้วอันนี้ก่อกวนแล้ว
ไม่ได้ขอขวดเออ
ทุกคนครับ
ก็โอเคช่วยกัน
อะไรวะเนี่ย โอ้โหเพิ่งเห็นอ๋อมาแล้วโอ้ my god โอเค
อะไรวะ
<laughs> ยังดีที่แก้ไขได้อยู่โอเค
ชิวๆหรือเปล่าเนี่ยต้นไม้อีกต้นเลยเนี่ย เฮ้ยต้นไม้ก็สวยเหมือนกันนะว่าปะ
พี่ใจเย็นพี่ <laughs> โอเคเรามาในธีมบ้านคนสวน
เพราะว่าคนสวนอยากเห็นแหละ
เอาว่าเอาใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอยากเห็น
ทีพีไปตอนนี้เลยนะ
ให้มันเสร็จก่อน <laughs> ใจเย็นให้มันเสร็จก่อนค่อยอยากเห็นดิเออกำลังตกแต่งขั้นสุดท้ายแล้ว
<laughs> โอเค เฮ้ยเอาวะขั้นสุดท้ายแล้วนี้พี่ต้องแพ้แล้วหรือเปล่านี่แบบยามหน้ากันเลยอะ
พี่ใจเย็น เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โห
เออมันหายไปไหนเนี่ย
แล้วหาไม่เจอมันก็หมดเวลาดิไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เมื่อกี้มันแหละ <gasps> โอเคหมดเวลาแล้วยังไม่สร้างมาถึงไหนเลยโอเคก็พอดูได้อยู่
อ่าต่อต่อ อยากต่อไหมล่ะ
เอาให้ต่อเหรอ
แล้วแต่แล้วแต่
เอาสัก5 นาทีก็พอห้านาทีก็พอ
อ่าอ่าอ่า
ต่อเยอะนะ
<laughs> พี่ชิวจัดเลยตอนนี้พี่สร้างแบบดิสนีย์ได้เลยอะ
ก็ดูตัวเองน้อยสร้างสร้างเสร็จตั้งนานแล้วก็จะควรชิลไหมล่ะ
พี่สร้างดิสนีย์ต่อได้แล้ว
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งไปดิสนีย์โอเคคือเรายังสร้างตรงนี้ไม่เสร็จเลยแล้วเราทิ้งมันไปอ่ะ
แล้วเขาจะรู้สึกไงเวลาเราทิ้งเขาไปอะไรเงี้ยคิดว่าเขาจะรู้สึกไงเสียใจปะต้องเสียใจ
โอเคพี่พูดเลย
เอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหคนอะไรเก่งขนาดนี้เกิน
เขากดดันว่าเขาขิงว่าฝั่งนั้นน่ะ
เอ้ยจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยอะแบบ นิดเดียวลืมไปเนี่ย
พี่แบบ ผมหาชั้นหนังสือไม่เจอ
<laughs>
โอ้ย
กินข้าวยังอะ
มันจะเห่าทำไมเนี่ย
ข้าวยังอะ
หมายถึงผมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
กินแล้ว
เอาละ
ครับ
กินกับอะไร
ถามแปลกๆว่ะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่กินกับอะไรกินอร่อยปะอร่อยปะ
กินกับแกงเผ็ด
อร่อยไหมอร่อยไหม
ขาหมูอร่อย
อร่อยเลยอะ
อืมชวนคุยว่ะชวนคุยว่ะ
อยากกิน ไม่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 ได้เชิงคุยถามปกติไง
โอเคถามปกตินะ อืมถามปกติโอเค พี่ขอถามปกตินะ เอ้า โอเค
หมดเวลาอีกแล้วเหรอ
มา
เอาเลยเหรออันนี้พร้อมอันนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วแต่มือยังไม่หยุดโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว
อ๋อเออพี่ก็พร้อมพี่ก็พร้อมเหมือนกันพี่ก็พร้อมเหมือนกันแต่เนี่ยพี่พร้อมพี่ยังไม่พี่ไม่ได้วางอะไร
พี่ พี่ พี่พร้อมพี่พร้อมแล้ว พี่วางพี่วางพี่อย่าโกงพี่อย่าโกงพี่
นาย นายพร้อมเลยปะ พี่พร้อมแล้วนะพี่
พี่
พร้อม
พี่พี่อย่าทำแบบนี้
พี่พร้อมพี่พร้อมเหมือนกัน
พี่ทำไมพี่ทำแบบนี้
เออ นายเลย
อะไรผมกำลังไปหาพี่เนี่ยพี่อย่าทำแบบนี้นะ
ว่าพี่กำลังไปหานายเหมือนกันพี่บินไปอยู่น่ะ ไม่เห็นเหรอ
ผมอยู่ ผมอยู่ตรงบ้าน บ้านพี่อะ
อ่าพร้อมยัง
หมายถึง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว <laughs> พี่ผมบอกว่าพร้อมตั้งนานแล้ว
<laughs>
<laughs>
พี่ก็พร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พี่พี่พร้อมแล้วใช่ไหม
อ่ะ อ่ะไปเจอกันที่บ้านพี่ แล้วเราจะบินบินไปทีละหลัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยพี่ไม่เมื่อกี้พี่เห็นแบบแบบหนึ่งเห็นเหมือนต้นไม้แต่ไม่เต็มกล้องเดี๋ยวเรามาเจอกันก่อน
โอเค พี่อย่าเพิ่งเห็นพี่พี่อย่าเพิ่งเห็นพี่อย่าเพิ่งเห็น
มาบ้านใต้ดินพี่นะมาบ้านใต้ดินพี่
โอเค อย่ามองไปฝั่งนั้นอย่ามองไปฝั่งนั้นสายตาต้องมาทางนี้
เฮ้ยมัน พี่ ไปดูบ้านนายก่อนแล้วกันอืม
อย่างนี้เลย <laughs> อ่ะโอเคโอเค
เออ โอเคไปเอ้ยเห็นต้นไม้มาแต่ไกลเลย
มาในธีมบ้าน
เอ้ ยเอาว่า
บ้านชาวสวนครับ
โว้เอ้ยเอ้ยโอ้โหใหญ่จัดเลยนะเนี่ยบ้านอ่ะเอ้
ใช่พี่
ย
ผมสร้างนานนะ
โอ้ โอ้ยของพี่แบบบ้านเล็กจัดเลย
เจ้าของ เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> เข้าก่อนแล้ว
เขาก่อนเลยนะแนะนำแนะนำ
ไม่ต้องแนะนำอันนี้ก็ระเบียงครับอันนี้ก็ห้องนอนก็มีโต๊ะอ่านหนังสือเป็นชาวนาครับไม่มีโคมไฟมีเทียนครับ
พี่ว่าจะใช้ โหชาวนาแล้วเนี่ยไม่เห็นไหนนาไม่เห็นมี
เออ เอา นี่ออกมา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 
ไหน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 
นี่ เรารู้จักข้ามสะพานไงพี่มีทางเดินอยู่นี่โอ้โห
อ๋อมีสะพานโอ้โหโอ้โหชาวนาวะ
เนี่ยตรงนี้ก็มีที่นั่งเล่นที่นั่งเล่นทำงานเหนื่อยไงทำงานเหนื่อยมานั่งนี่ก่อนเออ
เฮ้ย ขอกาแฟแก้วหนึ่งครับ
ชาวนาครับเขาเราไม่กินกาแฟครับเรากิน
<laughs> ชาวนาไม่กินกาแฟเหรอ
เราไม่มีกาแฟสดครับเรามีแต่อุ้ยผมพี่รู้จักไหมพี่น่าไม่น่ารู้จักหรอโอเคไปบ้านพี่กันเถอะ
หมายถึงอะไรรู้จักอะไรกาแฟสดนะนะ
ไม่กาแฟที่มาจากขี้ควาย <laughs> เคยดูข่าวไหมเออช่างมันช่างมัน
ไม่เคย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนมีรั้วมีอะไรด้วยเอาวะเฮ้ยเท่นะเนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบเป็นสไตล์ของนายมากเลยเพราะว่าพี่เคยไปดูคลิปสร้างของนายแต่ตะเกียงเยอะมากเลยบ้านพี่ไม่มีไฟ <laughs> บ้านพี่โคตรเล็กเลยนะ ไปดูบ้านพี่กันปะ
เฮ้ยรอดูความเวอร์เลยเนี่ยต้องแบบมีแบบข้ามเกาะไปมาอะไรเงี้ย
เน่
โอ้
<laughs>
ผมว่าแล้วพี่ต้องมาธีมนี้แบบมันต้องมีอะไรแบบเป็นผมอธิบายไม่ถูกอะมันต้องมีอันย่อยๆลงอ่ะเออ
ย้อยๆลง
โอ้โหโคตรโอ้พี่ก็แบบแนวธรรมชาติมากเลย
<laughs>
โอ้ดูเทคนิคของครับของเขาครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นแบบแนวแบบชาวนาของจริงเลยแบบมีฟางเก็บไว้ข้างบนอันนี้ก็เป็นเตียงนอนในนี้เลยอันนี้
พี่ ผมคิดว่าตัวเองไม่ใช่ชาวนาแล้ว
<laughs> ของนายเป็น
เจอชาวนาของจริง
modern ไปเลย อันนี้ก็มีไฟไว้
เฮ้ยชอบ
ผิงไฟ อันนี้ชิงช้าตอนแรกมีแค่หุ่นฟางเฉยๆอันนี้พี่ใส่หมวกให้มันด้วย
อ๋อ น่ารักอ่ะ เฮ้ยชอบต้นไม้
ต้นไม้ก็ทำเอาเอง
เออเออเออลืมไปเลยว่ะมันมีอันนี้นี่นะที่มันมีดอกไม้ตรงใบไม้น่าจะเอามาใส่
ใช่ใช่บล็อกใหม่ๆสวยสวยเยอะ
สวยครับท่านผู้ชมเราจะไม่เอารูปบ้านพี่เขาไปขึ้นปก
อะไรก็ประมาณนี้ตอนแรกพี่ว่าจะสร้างตรงเนี้ยเป็นอะไรนะเป็นกังหันอะพอมาคิดดูแล้วมันเป็นบ้านก็เลยเออให้มันเป็นบ้านเลยแล้วกันอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้บ้านพี่ โอเคฮะก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะฮะก็เป็นไงกันบ้างครับบ้านทั้งสองหลังบ้านลอยฟ้าได้มีอะไรอยากจะพูดไหม
โหวตผมครับโหวตผม
ถ้าให้ Gzaguay ชนะก็แฮชแท็กทีม Gzaguay นะฮะถ้าจะให้นายชนะก็แฮชแท็กอะไร
ทีมนายฟิลไปเลยครับทีมนายฟิลครับ
โอเค โอเคก็ตามนั้นนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยที่มาทำคลิปด้วยกันหวังว่าครั้งหน้า
อ่ะโอเคครับ
อาจจะได้ทำคลิปด้วยกันอีก
โอเคครับ
โอเค